สวัสดีครับก็พบกับไม้อีกแล้วนะฮะตอนนี้ไม้อยู่ที่อู่ชัยยนต์บางนานั่นเองครับซึ่งเป็นอู่ซ่อมรถยนต์มาตรฐานนะครับหนึ่งในอู่เพื่อประมูลของเรานั่นเองครับเดี๋ยววันนี้นะฮะจะพาไปดูครับว่าอู่แห่งนี้เนี่ยมีมาตรฐานการบริการเป็นยังไงบ้างตามมาเลยครับ ครับผมและนี่คือจุดแรกนะครับผมจุดรับรถเข้าซ่อมนั่นเองครับมาถึงที่อู่แห่งนี้เนี่ยก็ต้องจอดรถนะครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยมาให้บริการท่านครับ ในส่วนนี้นะครับก็คือพื้นที่ของเพาะนะครับแล้วก็การดึงตัวถังรถนะครับโดยที่เห็นอยู่นี่ก็คือเครื่องมือนะครับและช่างก็กำลังจะดึงอยู่ด้วยเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมว่าการทำงานเขาเนี่ยทำงานกันยังไงตามมาเลยครับ ส่วนพื้นที่ตรงนี้นะครับก็คือส่วนที่จะต้องเตรียมโป๊สีนะครับผมแล้วก็ขัดสีเพื่อที่จะเอาชิ้นงานทั้งหมดไปเข้าห้องพ่นสีอีกทีหนึ่งนะครับ และตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าห้องอบสีและพ่นสีนะครับผมซึ่งที่นี่เนี่ยเขาใช้สี 2K นะครับซึ่งเป็นสีแห้งช้าเต็มระบบนะครับ และบริเวณนี้นะครับก็คือพื้นที่ในส่วนของการประกอบชิ้นงานนะครับหลังจากที่พ่นสีเสร็จแล้วหรือว่าดึงตัวถังเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะมาประกอบ ที่ส่วนนี้นะครับผม และจุดนี้นะครับก็คือจุดสุดท้ายนะครับสำหรับการขัดสีนะครับแล้วก็ QC งานนะครับก่อนส่งมอบรถให้กับลูกค้านั่นเองครับ และที่เห็นอยู่ข้างหลังผมนี้นะครับก็เป็นจุดบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับต้องบอกก่อนแล้วว่าผมไม่ค่อยเห็นอู่ที่ไหนนะครับจะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าใครสนใจนะครับสามารถมาใช้บริการที่อู่ชัยยนต์บางนาได้นะครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือมาตรฐานการให้บริการอู่ชัยยนต์บางนาแห่งนี้นะครับผมซึ่งถือเป็นหนึ่งในอู่เพื่อนประมูลของเราครับหากสนใจใช้บริการอู่เพื่อนประมูลติดต่อข้อมูลตามด้านล่างนี้เลยนะครับ
สหการประมูลมีรถมากมาย ที่เดียวได้ครบครัน